ณ บัดนี้ครับ
เอาละเพลงครับเราจะร่วมกัน นับถอยหลังเข้าดาวพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year สุดยอดจริงๆครับเราจะเริ่มต้นเฉลิมฉลองนะครับกับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับ
เรียนท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการนิวุฒิมีพานท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิงห์ในนามของคณะกรรมการนักเรียนคณะครูและนักเรียนโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิงห์มีความยินดีและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ของโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิงห์เทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เนื่องจากเป็นวันที่ก้าวสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือคริสตศักราช สองพันสิบแปด ดังนั้นประเพณีการฉลองเทศกาลวันส่งณ บัดนี้ครับ
เอาละเพลงครับเราจะร่วมกัน นับถอยหลังเข้าดาวพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year สุดยอดจริงๆครับเราจะเริ่มต้นเฉลิมฉลองนะครับกับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับสำหรับ
ไม่ ให้มันได้รักพันยืนยง รัก
อ่าใครร้องไม่เป็นบนจอครับ และเราก็พบกับการแสดงของคณะแม่บ้านโรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณสิกข์นะครับ
ในชื่อชุดแดนซ์น้ำหมากกระจาย
มันเนื้อก็แต่งไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนเมอ มันไปก็มันปีนี้ คบคบกันมานานเวลายังผ่านไปไกล รักรักไปทำไมยังไม่กล้าเสนอ ค่าดองฉันยอมให้พันนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันหมากมา